เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม Yuki Kiyoshi อีกตามเคยนะครับ วันนี้เราจะมาลง rank กันอีกสักรอบนะฮะเพราะว่าผมจะขึ้น Master ละ ถ้าตานี้แบบว่าติด top 5นี่หรือแบบว่า top 10 ก็น่าจะขึ้นแล้วนะ นิดนึงครับผม โอเคเรามาดูกันเลย นี่ผมเล่นคนเดียวนะไม่ได้มีเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ผมกด fill team ไปเลย เดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่ด้วยนะทุกคนเนี่ยไอกิจกรรม Payday นะมาเล่นกันได้ครับเกมกิจกรรมนี้ก็สนุกครับเก็บเงินแข่งกัน นะเก็บเงินแข่งกัน ใน map อ่ะมันจะมีเงิน drop เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เล่นแล้วแหละก็สนุกดีครับแต่ผมว่าคนเขาไม่ค่อยกล้าเล่นกันแบบว่ากลัวกลัวเสียเงินกันมากไปหน่อย เพราะว่ามันชนะกันที่เงินเนี่ยฮะ <laughs> มันไม่ได้ชนะกันที่แบบว่าใครที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
Enemy spotted.
เออ โอ้ไม่ได้เล่นนาน มือสั่นเลยครับ หืม แค่คุมปืนแค่นี้ยังคุมยากเลยตอนเนี้ยอุ้ยนายมีดาบเหรอโอ้ ให้ตายสิ ดาบนายสวยดีนะ แต่ฉันก็มีแค่ขวานอ่ะ ไม่นะยิงอะไรกัน เออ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  เออเออเออ เขาเดือดเขาเดือดอะไรกัน มา ลงไปข้างล่างขอเดือดๆนะครับ เดือดแบบที่ซ้อมเมื่อกี้นี่ทำไมเราปากดีจังวะ
The safe zone has been redefined.
โดนเลยเพื่อน เลือกเลย ฉันจะเล่นตามที่นายต้องการ มีคนมาเปล่าวะ มีนะ แต่ลงข้างล่างครับ หึ โอ้โห VS ซะด้วย
Enemy spotted.
ไปได้ โอ้โหแม่งรอด รอดได้ไงวะ ผมจะตายแน่เลย เออผมยิงไม่โดนไว้ทุกคน แป๊บนึงนะ
Target eliminated.
อย่า อ้าวมาแล้วจะเล่นกับฉันสินะ มา มาเด้ มันจะเล่นกับฉันใช่ไหม โอ้มี snipe ใครวะ หลบก่อนเลย snipe อันนี้คือโดนดอกเดียวน็อกครับ เฮ้ยมีคน เออเฮ้ย ไปไหนแล้วอะ แล้วเขายิงอะไรกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม air strike นะฮะ เสียงโคตรดัง ดังอย่างโคตร ผมเปลี่ยนมาเล่น snipe บ้างละ เป็นกาล่าแล้วกันรอบนี้ ก็เล่นทุกรอบไม่ใช่เหรอ
Loadout airdrop incoming.
ฉันเหรอนะ ยิงไม่แม่นหรอก แต่ก็โอ้โหแล้วเพิ่งซื้อปืนมา airdrop drop พระเจ้าจอร์จ มันโหดร้ายมาก เมื่อกี้ยิงเขาไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้ตอนใช้ M4 นะฮะ <laughs> ตลกตัวเองมากเลย ขอเป็น AK แล้วกัน น่าจะใช้ได้แบบหลายระยะอยู่ครับถ้าเป็น AK Let's go boy bro coming โอ้โล่งจัด คือมันลานประหารเลยนะ ผมได้ยินเสียงปืนยิงกันอะจะไม่รู้จากทางไหนครับ มีไหมเอ่ย เคลื่อนพลดีกว่า เคลื่อนพลดีกว่า ไปลูก ทุกหน่วยไปได้ เราเคลื่อนไปทางไหนครับจ่า จ่านำเลย โอ้ให้ตายสิ นี่มันลานประหารชัดๆเฮ้ย
Enemy spotted.
มันไม่เห็นเรา เออ
Missile bombardment on its way.
ตาย <laughs> ตัวเดียวถึงกับ air strike ใส่เลยเหรอเพื่อน skill ล้นเหลือ มีคนลงครับ หึ มีคนซื้อเกิดเหรอ เวรละ
Enemy spotted. Mega kill!
โอ้ หมอนี่เป็นใครกันเนี่ย มันมีคนก่อนอันนี้ที่ลงด้วยครับ แม่งเอ้ยเพื่อนโดน โอ้โห โดนอยู่เมืองนู้นเลยครับ นะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนโดนใหม่เอา แยกเล่นช่วยยากครับ ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อน มันไปไหนแล้ววะ ไอตัวนี้เป็นโนวาครับ ส่วนตัวที่ลงที่ผมยิงตอนแรกมันเป็นเซโร่ครับ เป็นตัวดาบ น่าจะต้องไปดูเมืองบ้านเกิดเรา โซลาร์เซลล์เฮ้ย มีกระสุน กระสุนวิ่งผ่านมาจากทางซ้าย แวบๆหึยิงกันอย่างกัน เล่นด้วย เราเสียเปรียบครับ เราต้องรีบเข้าเมืองฮะ แต่เราต้องดูก่อนว่าในเมืองมีคนหรือเปล่า เนี่ยผมกลัวเขาตรงนี้มากกว่าครับสไนเขาชอบอยู่ฮะ ผมก็เช่นกัน มีเหรอ มีหรือ เคลียร์แบบเหมือนจะมีนะ แต่ไม่มีอะไรของ
The safe zone has been redefined.
โอ้โห ขาด46ระวังสไนกันด้วยนะทุกคน จากบนเขาน่ะ นั่นไง โอ้ยเพื่อน โอ้โห ตัดหน้ากองฉัน ต้องช่วยเพื่อนครับ
Enemy spotted.
มาดิ เรา AK นะ ตายซะ
Unstoppable!
ไป แล้วเจ็บด้วย
Using a bandage.
ฮ่าฮ่า ตึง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 เสียงเดินคือแบบ ไม่รู้ว่าเสียงศัตรูหรือเสียงเพื่อนเรานะครับเนี่ยเสียงเดินปนกันไปหมดเลยตอนนี้ ถ้ามีศัตรูแฝงมานี่ผมไม่รู้นั่นแหละ
Enemy spotted.
เอ้า ขอโทษ แม่งเสือกแม่นพอดี โอ้โหเอ้ย
Wicked sick!
โอ้โหฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันฟุกอ่ะ
The safe zone is shifting.
<laughs> ผมก็ยิงแบบว่าจะยิงแบบให้โดนตัวโดนหัว เขาจะ report ผมไหมล่ะเนี่ย โอ้ย ไปไงต่อ ข้างบนไม่มีนะ เพื่อนเราก็โดนจากข้างบนยิงฮะเมื่อกี้อะ ไปไหนดีเพื่อนเลือกเลยพ่อหนุ่ม เอาไง ผมขึ้นตึกนี้ดีกว่าครับ ตึกนี้มันดูฝั่งนู้นได้ด้วย นี่คนลงเหรอ เดี๋ยวจะ air strike อย่างเดียวเลยเหรอเพื่อนไม่เก็บไว้ใช้ยามคับขันหรือ ยามขบขันน่ะ มีคนมาครับ
Enemy spotted! Taking fire!
หมอนี่ แฮกเกอร์ไปดี ตายซะ
Godlike!
โอ้ ปิดประตูใส่หน้าตัวเองด้วย ใครโดนล่าเรา เพื่อนเรามาครับโอเค ไหนไม่มีเลยเพื่อนมากันเลยวะตอนแรก
The safe zone has been redefined.
โอ้โหแล้ววงบีบหนีครับ
Loadout airdrop incoming.
เราจะล่าจริงเหรอเพื่อน เราไปดักหน้ามาดีกว่าไหม มีคนลงด้วยตรง airdrop ฮะ ไง โอ้โหโอเคตัวที่เรายิงเมื่อกี้นี่แหละครับ เอ้า แล้วครับเรารู้แล้วครับเมืองมีคนฮะ เราต้องออกขวา เรายังไม่เห็นตัวของทางบ้านครับ แอบอันตรายฮะ เพราะผมค้ำให้เพื่อนไม่ได้ ยังไงนี่ เพื่อนเราบอกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราสีเขียวให้เพื่อน สวย
The safe zone is shifting. Enemy spotted!
น็อกหนึ่งครับ ซ้ำก่อนฮะ
Enemy spotted!
ฝั่งขวา มี
Double kill. Godlike!
อันนี้อันตรายครับ อันตรายมาก เนินเขาสูง
UAV support called in.
กว่าฮะ โอ้โหเพื่อนห่วงเก็บของ ต้องไปช่วยฮะ มาอีกแล้ว หลังเข้าครับทุกคน
The safe zone has been redefined.
เราอยู่ในวงครับเราไม่จำเป็นต้องออกไปยิงนะฮะ
Godlike.
แต่เขาโดดมาใหม่เองฮะ โอเค
UAV support called in.
ผมต้องดูข้างบนให้เพื่อน โดยเฉพาะฝั่งนี้ครับ ถ้ามีคนเหลืออยู่เนี่ยเราโดนตีหลังแน่นอน
The safe zone is shifting.
ฝั่งนู้นก็ด้วย
UAV support called in.
ยิงไม่ทัน วงบีบแล้วครับ ว่าจะเล่นตามวง มีรถมาครับ ไม่แน่ใจว่าจากทางไหน เจอละ
Enemy hit. Enemy squad wiped out.
ผ่านเรียบร้อย เอาชนะเลย ชนะเลยเหรอ เอ้าชนะแบบงงๆชนะเลย <laughs> ชนะแบบงงๆ โอ้ยขอบคุณมากครับ ที่มาเล่นด้วยกันนะฮะ และแล้วผมก็ขึ้น Master เรียบร้อยแล้วชโย คนอื่นเขาขึ้น Legend กันหมดแล้วครับ ผมเพิ่งขึ้น Master ฮะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เอาเว้ย โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะฮะ ใครชอบมากๆก็กด Subscribe ให้ผมก็ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time ครับ บ๊ายบาย